สวัสดีครับน้องๆ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Fit and Fun เย้นะครับพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ PS กนกศักดิ์ อุพันธา Head of Training and Development จาก WE Fitness จำกัดนะครับ วันนี้PS ไม่ได้มาคนเดียวนะ PS มาพร้อมกับพี่นิวตันครับ พี่นิวตันสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอส
เดี๋ยวให้พี่นิวตันแนะนำตัวเองกับน้องๆหน่อยครับ
พี่นิวตันนะครับ Head of Pilates จาก WE Fitness นะครับ
รู้สึกว่าช่วงนี้จะ fit and firm เป็นพิเศษเลยนะพี่นิวตันไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอเลยพี่เอสโดยเฉพาะกล้ามเนื้อแกนกลาง
อ๋อ ยังไงบ้าง
มาช่วยในเรื่องการทรงตัวนะครับพี่เอสในเรื่องกล้ามเนื้อแกนกลางส่วนนี้
อ๋อ งั้นดีเลยนะครับเพราะว่าวันนี้มีน้องๆหนูๆรวมถึงผู้ปกครองกำลังติดตามช่วงนี้อยู่พี่นิวตันแบบนี้เลยครับเมื่อสักครู่พี่นิวตันพูดถึง core muscle หรือว่าแกนกลางลำตัวใช่ไหม
ถูกครับ
นอกเหนือจากฝึกการทรงตัวได้แล้วเนี่ยมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งได้ด้วยไหม
ได้ครับพี่เอส
โอ้โห งั้นเยี่ยมเลยนะครับวันนี้ PS แล้วก็พี่นิวตันจะพาน้องๆนะครับมาทำความรู้จักกับกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ถ้าเกิดจะสร้างให้แข็งแรงเนี่ยจะช่วยส่งผลให้เราวิ่งแซงเพื่อนๆคนอื่นๆได้อย่างสบายแน่นอนนะครับเอ๊ว่าแต่พี่นิวตันครับเรื่องของกล้ามเนื้อแกนกลางเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
กลุ่มกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับให้ น้องๆนึกภาพรอบลำตัวผมมาเลย
อืม
ทั้งหน้าท้องสะโพกและก็กล้ามเนื้อหลังนะครับ
โอ้โห
มันจะประคองกระดูกสันหลังเราตลอดเลยตอนยืนตอนเดินตอนนั่งขึ้นบันไดลงบันได
ครับผมนี่ก็คือเรื่องของว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมีอะไรบ้างใช่ไหมแบบนี้เห็นแอบเห็นพี่นิวตันเนี่ยมีการฝึกให้น้องๆหลายคนเลยวันนี้พอจะแนะนำน้องๆด้วยได้ไหม
ได้เลยครับวันนี้พี่นิวตันนะครับจะมาแนะนำ2ท่าง่ายๆสำหรับน้องๆนะครับฝึกกันเองได้เลยที่บ้านเริ่มจากเดี๋ยวจะไปกันที่ท่า dead bug กันก่อนนะครับฝึกกล้ามเนื้อแกนกลาง core muscle ของเรา
อืม ได้ครับ
โอเคน้องๆทุกคนนะครับถ้าอยู่ทางบ้านเซตท่าพร้อมพี่นิวตันได้เลย
ได้ครับ
เริ่มจากนอนหงายนะครับ
ท่าแรกนะครับพี่ขออนุญาตนะครับเป็นคน ให้พี่นิวตันได้สาธิตแล้วกันเนาะนะครับเราจะมาฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเชิญชวนน้องๆหนูทุกคนทำตามพี่นิวตันได้เลยนะครับพี่นิวตันเชิญเลยครับ
ครับผมพี่เอสสำหรับเริ่มนะครับเริ่มจากให้น้องๆทุกคนนะครับม้วนสะโพกให้หลังส่วนล่างมันติดพื้นยกขาซ้ายแล้วก็ขาขวานะครับงอหัวเข่าไว้ตรงกับสะโพกเลย
อืม ครับผม
ส่งแขนขึ้นไปหาเพดานนะครับน้องๆทุกคนนะครั้บให้หลังส่วนล่างของทุกคนติดเบาะไว้
โอ feeling จะเป็นยังไงบ้างครับพี่นิวตัน
และก็ ซี่โครงไม่เปิดนะครับท้องมันจะแน่นๆหน่อยนึงเป็นปกตินะ
อืม ครับ
โอเคครับตอนเราเริ่มเล่นจริงนะครับน้องๆเริ่มจากการค่อยๆลดแขนข้างขวาไปข้างศีรษะ และลดขาข้างซ้ายลงเท่าที่น้องๆรู้สึกว่าหลังส่วนล่างยังติดกับพื้นอยู่ซี่โครงน้องๆไม่เปิดหลังไม่แอนกล้ามเนื้อแกนกลางก็จะทำงานน้องๆก็จะใช้กล้ามเนื้อในช่วงกลุ่มหน้าท้องในการออกแรง
อืม
แล้วก็ปิดกลับมา อย่างนี้นะครับสบายๆเลยแล้วก็พอน้องๆทำแขนขวาขาซ้ายเสร็จแล้วน้องๆไปทำแขนซ้ายขาขวากันต่อ5ที10ทีลองฝึกได้เลยนะครับ
เซตละประมาณกี่ครั้งครับ
เซตหนึ่งประมาณ10ครั้งครับพี่เอสสบายๆค่อยๆค่อยๆฝึกเดี๋ยวเราจะเพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มขึ้นไปได้เลย
ว้าวนะครับนี่ก็คือท่าแรกที่พี่นิวตันนำมาฝากน้องๆหนูๆนะครับในการฝึก core muscle ให้ลำตัวแข็งแรงวิ่งแซงได้สบายเลยมีท่าที่2ไหมครับพี่นิวตัน
สำหรับท่าที่2นะครับเราจะฝึกกันที่ท่า plank หรือว่าใช้กล้ามเนื้อแกนกลางเป็นไม้กระดาน
โอ้โห ยากไหมเนี่ย
โอ้ไม่ยากครับพี่เอ็กซ์นิดหน่อย
ได้เลยงั้นน้องๆหนูๆมาทำตามพี่นิวตันได้เลยนะครับ
น้องๆทุกคนนะครับเริ่มจากวางฝ่ามือก่อนเลยให้มือนะครับกว้างประมาณช่วงหัวไหล่วางเข่ากันก่อนนะครับน้องๆเป็นท่าเตรียมไม่ต้องซีเรียสสบายๆเริ่มจากวางมือน้องๆนะครับลดหัวไหล่ผ่อนบ่าให้อยู่ห่างจากหูก่อน
อืม ครับผม อ่า ครับผม
และออกแรงผลักแขนหน่อยนึงงอข้อศอกไว้เบาๆนะครับน้องๆเซตท่าเริ่มจากเหยียดขาไปทางด้านหลังนะครับ1ข้าง และน้องๆจะเริ่มจากการเกร็งก้นเกร็งท้องม้วนสะโพกเบาๆให้เราสามารถเกร็งก้นได้ง่ายขึ้น
ว้าว
ตอนเริ่มเล่นจริงนะครับเดี๋ยวน้องๆถอยเท้าไปคู่กันเลยโดยที่สะโพกของน้องๆนะจะไม่ยกสูงขึ้น
ครับผม
และจะไม่ลดต่ำลง
อืม
ให้น้องๆนะครับเป็นเส้นตรงเหมือนไม้กระดานตั้งแต่ศีรษะนะครับไปถึงข้อเท้าเลยศีรษะหัวไหล่สะโพกข้อเท้าเป็นเส้นตรงในเส้นเดียวกันแล้วค้างไว้
ครับ
น้องๆจะรู้สึกว่าท้องมันจะแน่นๆหน่อยนะครับเป็นปกติ
<laughs> เริ่มมีอาการใช่ไหมนะครับ
ถูกครับพี่เอสมันจะสั้นๆหน่อยเป็นปกตินะครับ
มีใครโทรเข้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
มีบ้างครับ สั่นเหมือนโทรศัพท์เข้าเลยครับอยากให้น้องๆลองฝึกกันดูนะครับ
ครับผม ได้เลยครับเป็นอีกหนึ่งท่านะครับที่พี่นิวตันอยากจะแนะนำน้องๆในการฝึก core muscle ให้ลำตัวแข็งแรงแบบนี้ก็วิ่งแซงได้สบายเลยใช่ไหมครับพี่นิวตัน
แน่นอนครับพี่เอส
น้องๆนะครับคงอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้ากล้ามเนื้อแกนกลางเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างพี่นิวตันเราถึงจะต้องมาฝึกให้มันแข็งแรง
สำหรับกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับพี่เอสจะช่วยในการทรงตัวในขณะที่น้องๆกำลังวิ่ง
ครับผม พึบพับพึบพับ
กระดูกสันหลังเราจะมีการเคลื่อนไหวอยู่กล้ามเนื้อถ่วงแกนกลางรอบลำตัวนี้จะ support กระดูกสันหลังเราไม่ให้มันโยกเยกลดความเสี่ยงการลื่นล้มด้วย
อ๋อ ครับผม อ๋อ เยี่ยมมากๆเลยแสดงว่าท่าสองท่าเมื่อสักครู่ก็ช่วยส่งผลให้กล้ามเนื้อแกนกลางของเราแข็งแรงใช่ไหมพี่นิวตัน
ถูกครับพี่เอส
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับแบบนี้นะครับน้องๆเองก็สามารถที่จะทำตามกลับไปฝึกอย่างต่อเนื่องหรือสามารถที่จะแชร์นะครับวิดีโอนี้ ติดตามเพื่อการฝึกเรื่องของการวิ่งของเราให้กล้ามเนื้อแกนกลางเราแข็งแรงได้มากยิ่งขึ้นด้วย แบบนี้น้องๆก็สามารถไปใช้ประโยชน์ในการวิ่งได้ยังไงบ้างครับพี่
อ๋อเวลาน้องๆไปวิ่งนะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อมันแกนกลางมันทำงานปุ๊บน้องๆก็จะออกแรงส่งได้ดีขึ้นจากทั้งกลุ่มสะโพกหน้าท้องแล้วก็หลังนะครับ
ครับผม
น้องๆจะวิ่งแซงเพื่อนๆได้สบายเลย
เยี่ยมมากๆเลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือเทคนิคนะครับสาระดีๆ เพื่อช่วยส่งเสริมให้น้องๆหนูๆทุกคนวิ่งได้เร็วขึ้น แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะครับ และนี่คือช่วง Fit and Fun นะครับพี่เอสแล้วก็พี่นิวตันต้องขอตัวลาน้องๆไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในช่วงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย